You want one?
I want number uh, just go.
Give me a second. Okay.
Cheeseburger. I uh this is
Bengal said sounds good. Would you like to reply?
What about crispy chicken sandwich?
Yeah, you want to cook? Yeah.
Yeah. Is it and a French fry?
Do you want? Yeah, but do you want spicy or not spicy?
No, don't need to be spicy.
All right. Do you guys have a uh, uh, number four C?
Uh, yeah. Did you want that as a meal?
Yes, please. Uh, French fries and uh, root beer. And then give me a number three with the no pickles, large uh, root beer and French fries.
I'm sorry, and a, and a what?
I'm sorry, uh, number three,
With what to drink?
A large root beer and large fries.
You said large meal with a, with a root beer?
Yes.
Anything else?
Nope, that should be it.
Is the deluxe crispy also a large meal?
No.
Uh, okay, I'll have your total at the window.
Thank you.
You're welcome.
Check it. นี่เด้อค่ะ มากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้หนึ่งทุ่มห้าสิบเด้อค่ะ ออกมาจากบ้าน สิพากันไปรับลูกสาวกับลูกชายเด้อค่ะ
An eagle, babe.
ฮะ เดี๋ยวมาพ้อกันเด้อค่ะว่า เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่า ลูกสาวกับลูกชายสิมีจริงบ่เด้อค่ะ เดี๋ยวขอกินเพิ่มพลังก่อนเนาะค่ะเนาะ เมื่อยๆค่ะ สิสองทุ่มแล้ว เราก็พาสิได้กันกินข้าว บ่แม่นข้าวกินเบอร์เกอร์เด้อค่ะ กินเบอร์เกอร์ ของร้านแมคโดนัลด์ ขอกินก่อนเด้อค่ะ เมื่อยหลาย นี่เด้อค่ะ มากินนำกันเด้อบัดทีเนี่ย กินในรถเด้อค่ะ บ่มีเวลา อืม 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 He know.
I don't know how long we're gonna be able to sit here.
He might run away.
No, he's in the corner.
He's still there.
I'm talking about before we can.
I, I can make a so I've never seen it.
It's a female elk.
เอลเอล
Elk.
โอ้ <laughs> เอลตัวเมียเลยค่ะบ่เคยเห็นเห็นแต่กวาง
Oh, they, they get very big.
นึกว่าตอนแรกนึกว่ากวางบ่แม่นเอลว่าซั่นเด้ว่า ไปละย่างไปแล้ว พอแต่คนถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแหน่ย่างไปแล้ว ได้แล้วเด้อค่ะ ลูกชาย เดี๋ยวสิไปเอาลูกสาว <laughs> ลูกชายน้อย ลูกชายน้อย เดี๋ยวกลับบ้านจะไปตั้งชื่อให้ว่าชื่อจั่งใดเด้อ เบงกอน้อย เบงเกล How old is he?
Eleven weeks.
Eleven week. Eleven week it not um สามสี่สิบสองสิบเอ็ด
Almost three months.
เกือบสามเดือนนะคะ อีกอาทิตย์หนึ่งก็สามเดือนละ ลูกชายน้อยนี่ ได้มาแล้ว ลูกสาว How old is she?
Same.
Sam? Eleven week.
Hey, get your boy.
Eleven week. อันนี้ลูกชายหล่าเด้อค่ะ อันนั้นก็ลูกสาวหล่า ลูกสาวหล่าคือกัน ไปกลับบ้านกัน เดี๋ยวไปตั้งชื่อลูกชายหล่ากับ ลูกสาวหล่า
Is your door shut?
นอนหลับอยู่เด้อค่ะ ลูกสาวหล่า ไปมารับยังบ่ทันได้ฮอดบ้านเลยค่ะ นี่กำลังพากันขับรถกลับบ้านเด้อค่ะ โอ้บ่แม่น อันนี้ลูกชายหล่าเด้อค่ะ อันนี้ลูกชายหล่า แต่สำหรับนั่นนะคะ อันนั้นลูกสาวหลานะคะ
Police reported ahead.
อีพ่อรอบขับรถมือเดียวเด้อค่ะ เพราะว่าเอามาจากคนละหม้อง มีการเงี่ยวเงี่ยวใส่กัน ก็เลยบ่ได้เอามานอนใส่กันเด้อค่ะ เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วค่ะ อีกประมาณ อีกประมาณบ่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ฮอดบ้านเด้อค่ะ ตอนนี้สี่ทุ่มแล้ว ต้องมาเอามื้อนี้ ลูกชายหลาก็นอนหลับ ลูกสาวหลาก็อีพ่อขับรถมือเดียวเด้อค่ะ ไปฮอดบ้านมื้ออื่นไปตั้งชื่อกันว่าสิตั้งชื่อว่าจั่งใดเนาะค่ะ ไปไป